เจ๋งอะ
ดูอยู่ก็ดูว่าดูว่า
เอาอยู่ตรงนี้
โอเคขอกล้องพี่ก้องรองเท้าหนูเนาะเดี๋ยวเรารอแม่เอาของก่อน
มีอะไรอีก
โทรศัพท์แล้วก็โอเคครบถ้วนเฮ้ยใครได้ดูบ้างเมื่อกี้ตายแล้ว
ตกลงเป็นอะไรเนี่ย
เราไปเลย
เอาเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนกันอ๋อสกิปเหรอน่ะทำไมไบร์ทตกใจอ่ะ ตกใจจริงด้วยอ่ะพรุ่งนี้อัดปะ
เอาเปล่าเนสอะ
พรุ่งนี้มันอัดปะอันอัดอีกวันหนึงใช่ไหม
ตึกสองชั้นสาม
อ้าวเปลี่ยนแล้วเหรอ แดดนี่แหละแดดกำลังดี
ล่มแบบว่าพี่เนทคนเดียวก็พอเหอะล่มจะครอบขนาดนั้น
ร่มแบบโคตรเล็กคัพเค้กอ่ะเหมือนถ้วยคัพเค้กอะ
เออ สวย คนหรือว่าล่ม
คน คนหรือล่ม
พอใช่
ไอ้ยา
อุ้ยคนเยอะว่ะ
มาอุ้ยเราทะลุกับข้าวอีกแล้วอ่ะ
พรุ่งนี้ไม่มีแขก
หนังเรื่อง อ๋อ
ส่งให้ไปเลยนะ ต้องไปนั่งห้อง
ใช่ใช่
โอเคไหม
โอเค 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 นิดนึงวันแรก เนาะ
เอาข้าวให้เลย พี่บอมคนละจะขึ้นข้างบน
อุ้ยทำไงเนี่ยพี่เกียจไปเอา
เอาเลยพี่บอมให้ไปเลยคนละตอนเราหลบเขาหน่อยไหม
หลบค่ะ
พี่อยู่ตรงนี้นะ
น้องจะขึ้นข้างบน
ใช่
น้องขึ้นแล้ว
เราต้องขึ้นไปแล้วใช่ไหมกี่โมงแล้ว
เอาเอาเอาเดี๋ยวเอาเอาข้าวเอาข้าวให้น้อง
รอกล้องก่อนปะ
อ๋อ พี่ก้อง
น้องน้องซื้อมาฝากคนละตอง
นะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ให้พี่ใบพี่ใบคนละตอง
ไหนให้น้องน้อง
เที่ยงสี่
นึกว่าของบอมนะเนี่ย
ไม่
Thank you
แทงอยู่
พอดีเดี๋ยวจะกลับแล้วขอกล้องหน้า
อ๋อ
ครูเอาคู่หน่อยดิกล้องใหม่ พี่เนทพี่เนทแซวครูดิ
อุ้ย
ออกใหม่แล้วเว้ย
ตายแล้วถอยกล้องใหม่
อะไรอะไรอะไร
ไอโฟนหก
ย่าฝังเพชรหนึ่งหมื่นกะลัด
ครูถอยครูถอยมาแล้ว
ไม่ใช่
มืดไหม พรุ่งนี้มีถ่ายถ่ายรายการที่นี่
มีมี
ใช่ค่ะ แต่ตึกอันเดิม รายการนี้ไม่ใช่รายการนี้นะ
สรุป สรุปว่าพรุ่งนี้มีอีกหนึ่งเทป
เดือนนี้หมดแล้วใช่ไหม
ของที่
โควต้าเรายัง
เนี่ยเหรอปีเนี้ยเหรอมั้งไม่รู้
เอ้ยพี่พี่
หลบเขาหลบ
พี่พี่พี่กลับมา
เอาแล้วพี่ก้องอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงกล้องยืนอยู่นี่รออยู่
ไป นี่เขาจะออกหรือเขาจะออก
ไม่ไม่เขาเข้ามาดูว่าเรา
อ๋อ
จะจะเข้าไหมเราไม่
นึกว่าเขาจะออก
อ๋อไป
ค่ะขอโทษทีค่ะ
อะไรค่ะ
ไปไปเลยก็ได้ไป
เอาไปไปไปเลยลูกเดี๋ยวเจอ
ไป
อ๋อขอกล้องหน้าคู่เลย
ครูส่งเลย
พี่ก้องบัตรจอดรถหนูอยู่ในรถมั้ง
ค้าง
อ่ะ เอาก็เอานี่ก่อน
เอามาแล้ว
พี่ก้องเดินไปเอาให้หน่อยได้ไหมยากยาก
ให้พี่เพลิร์นไปเอา
เออไบร์ทรู้ทางเลยนะว่าฝั่งนู้นแสงสวย
ตอนเย็นวันนี้
คนพี่เนท
ตอนเย็นวันนี้ไปสยามพารากอนนะคะ ไปดูหนัง
ไปดูกี่ทุ่ม
เออว่าไปดูหนัง
พี่ไบร์ทไปด้วยเหรอลูก
เออ
ไม่ได้ไป
พูดเหมือนไปด้วย
ไปไม่ได้ไป
เอาหลายๆรูปบอกเผื่อสามสี่คน แล้ว โอเคไปเลยค่ะ
ไปแล้วนะ
ครับผมเจอกันตอนเลิกลูก
ไปแล้วบ๊ายบาย
จ้ะ
ลา
ขนมขนมขนมพี่เนทของกิน ข้าว พี่เก๋ส่งข้าวส่งน้ำหน่อย
โอ้ยไปค่ะ สบายมาก
กระดกรถ
เนสค่ะ
ไบร์ทปีแล้วให้หกงวดนี้ให้อะไรงวดที่แล้วหวยออกที่แล้วให้หกหกอะถูกด้วยจริงหวยออกหกศูนย์